สปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1086 เปิดตัวคนตระกูลเดียวกับผมแดงแชงคูดเซนฟิกาแลนกาลิงหัวหน้าภาคีอัศวินเทพผู้ได้เคยสร้างวีรกรรมเอาไว้ที่ก๊อตวัลเล่สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสปอยยาวมังงะวันพีชในตอนที่ 1086 นะครับโดยอันนี้เนี่ยจะเป็นการแปลนะครับจากภาษาญี่ปุ่นมานะครับเฉพาะบางหน้านะครับหรืออาจจะไม่ได้เต็มทุกข้อความแหละแต่นะครับเนื้อหาครบถ้วนแน่นอนให้ทุกคนได้รับชมนะครับสำหรับตอนนี้นะครับบอกเลยแหละว่าเป็นหนึ่งตอนที่เดือดเรื่องข้อมูลเหมือนกันเพราะเรานั้นนะครับได้รู้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวละครการเปิดตัวละครใหม่นะครับหรือต่างๆมากมายในตอนนี้ก่อนที่มังงะวันพีชนั้นจะงดไป1เดือนนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าโดยสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1086 นั้นจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับโดยในตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยก็ค่อนข้างวุ่นวายวายป่วงมากๆเลยนะครับที่แมรีจัวนะครับเพราะในตอนนี้เหล่าข้ารับใช้นะครับขององค์หญิงวีวีนั้นพยายามจะตามตัวนะครับเจ้าหญิงวีวีที่หายตัวไปในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นนะครับจาคาอิการัมแล้วก็เปรูนะครับโดยเฉพาะอิการัมนั้นนะครับก็คือร้องไห้ฟูมฟายนะครับพร้อมกับถือรูปนะครับของเจ้าหญิงวีวีให้ทุกคนนั้นช่วยตามหาเจ้าหญิงวีวีหลังจากข่าวที่ราชาคอบรานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งจากเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าซาโบนั้นถูกหมายหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกยัดคดีเข้าไปนะครับในฐานะผู้ต้องหานะครับที่จัดการฆ่าราชาคอบราเลขการถูกตัดไปที่เจ้าวาโปนะครับที่กำลังอยู่กับเจ้าหญิงวีวีอยู่นะครับโดยทั้งสองคนนี้นะครับได้แอบอยู่บนเรือบอลลูนนะครับของมอร์แกนนิวเพื่อทำการหลบหนีออกจากที่แมรีจัวนะครับซึ่งเจ้ามอร์แกนนั้นเนี่ยก็พาทั้งสองคนนะครับไปที่ประเทศประเทศหนึ่งละกันซึ่งไอ้เจ้าวาโปก็บ่นแหละครับว่าพามาทำไมที่นี่นะครับแต่มันไม่มีทางเลือกไงนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็คือติดสอยห้อยตามมอร์แกนมาถ้าอยากจะรอดชีวิตนะครับมอร์แกนไปที่ไหนก็ต้องไปที่นั่นนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าสถานที่นี้ก็น่าจะมีความสำคัญละกันนะครับกับมอร์แกนนิวเหตุการณ์ถูกตัดไปที่แมรีจัวอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในตอนนี้นะครับเหล่า CP0 นั้นก็ได้ถือรูปภาพนะครับของเจ้าหญิงวีวีเพื่อต้องการหาเบาะแสแหละครับว่าเจ้าหญิงวีวีนั้นหายไปไหนนะครับซึ่งไอ้เจ้าสเตลลี่เนี่ยใครจำกันได้ก็คือเป็นน้องชายของซาโบที่เป็นกษัตริย์ในตอนนี้เนี่ยเมื่อเห็นรูปเจ้าหญิงวีวีก็ตาลุกวาวนะครับแบบว่ามีหัวใจขึ้นเลยนะครับก็คือเธอสวยมากๆนะครับเล่นเอาเจ้าสเตลลี่นั้นนะครับถึงกับหลงรักเลยนะครับแต่แน่นอนนะครับก็ไม่ได้ข่าวอะไรนะครับจากเจ้าสเตลลี่หรอกนะครับหรือนะครับซาโบนั้นก็ถูก CP0 คนอื่นนั้นก็เอาใบประกาศจับมานะครับก็คือตามหานะครับโดยในตอนนี้พวกเขานั้นกำลังตามล่านะครับในตัวของซาโบและวีวีอยู่นะครับซึ่งแน่นอนน่าจะเป็นคำสั่งจากเบื้องบนนะครับอย่างท่านอิมเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ซาโบที่เพิ่งหนีตายออกมานะครับโดยในตอนนี้ซาโบบาดเจ็บอย่างหนักเลยคือมีเลือดไหลนะครับบริเวณนะครับท้องด้านซ้ายนะครับแล้วก็หน้าของเขานั้นอาการไม่ดีเลยนะครับกับอาการบาดเจ็บครั้งนี้โดยเขานั้นนะครับได้แต่ภาวนานะครับขอให้ราชาคอบรานั้นยังจะต้องสามารถรอดชีวิตให้ได้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าราชาคอบราตายไปแล้วแต่ซาโบนั้นยังไม่รู้ข่าวเรื่องนี้นะครับกับการตายของราชาคอบราและเหตุการณ์ถูกตัดไปณปราสาทเพนเจียที่แมรีจัวนะครับโดยในตอนนี้เหล่าห้าผู้เฒ่านั้นนะครับก็กำลังเมาส์มอยนะครับเกี่ยวกับตระกูลดีกันอยู่ซึ่งแน่นอนในตอนนี้เราก็จะได้เห็นนะครับชื่อของเหล่าห้าผู้เฒ่าด้วยนะครับทั้งชื่อแล้วก็ฉายาเลย โดยคนแรกนั้นนะครับเซนเจกาเซียแซตเทิลนะครับคนที่กำลังจะไปนะครับที่เอ็กเฮดในตอนนี้นะครับโดยเขานั้นนะครับมีชื่อว่าเซนเจกาเซียแซตเทิลเทพนักรบนะครับแห่งวิทยาศาสตร์ มาต่อที่คนที่2นะครับคนนี้เนี่ยก็จะตัวสูงนะครับมีหนวดแล้วก็มีเครานะครับที่ยาวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาโดยคนนี้นะครับจะชื่อว่าเซนมาคัสมาร์ทนะครับเป็นนักรบเทพแห่งสิ่งแวดล้อม มาต่อที่คนที่ 3 คนนี้จะเป็นคนที่นั่งอยู่นะครับคนที่ว่าหนวดเนี่ยคล้ายจันหนวดเขี้ยวแล้วก็หัวลานๆนะครับแล้วก็มีปานเนี่ยโดยคนนี้นะครับจะชื่อว่าเซนท็อปแมนวอลเคลลี่นะครับโดยเป็นเทพนักรบแห่งกฎหมาย แล้วก็มาต่อที่ผู้เฒ่าคนที่4นะครับโดยคนนี้นั้นจะชื่อว่าเซนอีธานบารอนวีนาซิจูโร่นะครับโดยเป็นนักรบเทพแห่งการเงินนะครับก็คนนี้จำง่ายๆเลยนะครับหัวล้านนะครับแล้วก็มีแว่นใส่ใช่ไหมแล้วก็จะมีดาบคาตานะติดตัวไว้อยู่แล้วก็คนสุดท้ายนะครับจะชื่อว่าเซนแชปเพิร์ดจูปิเตอร์นะครับโดยจะเป็นนักรบเทพแห่งการเกษตรนะครับโดยคนนี้ผมจะสีทองนะครับหนวดเขาก็ทองด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีสีผิวนะครับที่คล้ำกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีการตัดภาพไปที่ท่านอิมด้วยนะครับณห้องดอกไม้นะครับด้วยท่านอิมนั้นก็ระบุอย่างชัดเจนแล้วว่าท่านอิมนั้นต้องการตัวของเจ้าหญิงวีวีสุดๆเลยนะครับแต่ด้วยเหตุผลอะไรนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นห้าผู้เฒ่าพูดหรือท่านอิมพูดเองนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นห้าผู้เฒ่ามากกว่า โดยนะครับในตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่ามีการบอกแล้วว่านะครับว่าอะไรกันที่ทำลายอาณาจักรลูลูเซียนะครับด้วยฝีมือท่านอิม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธนะครับที่สร้างขึ้นมานะครับด้วยฝีมือของดรเวก้าพังนะครับชื่อว่า Mother Flame นะครับแหมชื่อแม่งก็ออกแนวแบบด่าๆไงไม่รู้นะโดย Mother Flame อันนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมานะครับและใช้งานเป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่อาณาจักรลูลูเซียด้วยสาเหตุนะครับว่าทำไมกันถึงต้องใช้ที่อาณาจักรลูลูเซีย เป็นเพราะว่าอาณาจักรลูลูเซียนั้นมันใกล้นะครับกับสถานที่ที่ท่านอิมอยู่ แต่แน่นอนนะครับสำหรับ Mother Flame อันนี้นะครับยังเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับแหมถ้าสมบูรณ์มันจะรุนแรงขนาดไหนเนี่ยเพราะว่าห้าผู้เฒ่าก็บอกแหละครับว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แล้วจะสามารถนะครับจบสงครามนะครับที่ยาวนานทั้งหมดนี้ได้นะครับด้วยอาวุธอย่าง Mother Flame และการถูกตัดไปที่เหล่าเซเลฟิมนะครับไม่ว่าจะเป็นคอคโคไดเกโคโมเรียแล้วก็โดฟามิงโกนะครับโดยพวกนี้นั้นถูกส่งไปนะครับในการจัดการอาณาจักรต่างๆนะครับที่กำลังก่อตัวนะครับในการก่อการเป็นกบฏและการถูกตัดไปที่ปัจจุบันนะครับโดยในตอนนี้ดราก้อนนั้นก็กำลังประชุมอยู่ใช่ไหมซึ่งดราก้อนนั้นนะครับก็ตกใจนะครับกับข่าวที่ได้รู้มากๆเลยนะครับที่อาณาจักรโลลูเซียนั้นถูกอาวุธทำลายล้างลงไปนะครับจากปากของซาโบนะครับซึ่งดราก้อนนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อเลยแหละครับว่าคนอย่างเวก้าพังนั่นเหรอจะสร้างอาวุธนะครับที่มันรุนแรงนะครับและสามารถทำลายล้างผู้คนได้ขนาดนี้อีวานคอฟก็เลยเสนอไอเดียไปแล้วว่าหรือว่ามันจะเป็นอาวุธโบราณหรือเปล่าถึงมีประสิทธิภาพการทำลายล้างได้ขนาดนั้นแต่ดราก้อนก็ไม่เห็นด้วยนะครับโดยดราก้อนก็บอกแหละครับว่ามันก็คงเป็นเรื่องน่าแปลกเหมือนกันนะทำไมรัฐบาลโลกนั้นเนี่ยถึงเพิ่งมาใช้อาวุธแบบนี้ในตอนนี้กันล่ะทั้งที่มีอาวุธโบราณที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่กับมือแบบนั้น ซึ่งซาโบนั้นนะครับก็มีการพูดด้วยแหละครับว่าท่านอิมนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนเนี่ยที่มาจากเมื่อ 800 ปีที่แล้วอีวานคอฟนะครับก็เลยพูดเสนอไปแหละว่าหรือว่าอิมน่ะจะเป็นอมตะหรือเปล่าเป็นผลจากพลังผลผ่าตัดอย่างโอเปโอเปอีกทั้งเนี่ยในบรรดา 20 ผู้ก่อตั้งรัฐบาลโลกมีคนหนึ่งชื่อว่าเซนอิมแห่งราชวงศ์เนโรนาอยู่ด้วยและการถูกตัดไปที่ปัจจุบันนะครับแต่เป็นที่แมริจัวอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในครั้งนี้มีการเปิดตัวนะครับตัวละครตัวใหม่นะครับชื่อเซนฟิกาแลนกาลิงนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเป็นคนของตระกูลฟิกาแลนซึ่งตระกูลนี้นะครับเคยมีการเกริ่นไว้แล้วนะครับใน Movie Film Red นะครับว่าเป็นตระกูลของผมแดงแชงคูดซึ่งเซนฟิกาแลนกาลิงนั้นนะครับเป็นหัวหน้าของภาคีอัศวินเทพผู้ได้รับการขนานนามนะครับว่าเป็นวีรบุรุษนะครับผู้สร้างวีรกรรมไว้ที่ก๊อตวัลเล่โดยเขานั้นนะครับเปิดตัวนะครับพร้อมกับนั่งอยู่นะครับซึ่งดูเหมือนว่านะครับเซนฟิกาแลนกาลิงนั้นจะมีแบบว่าอำนาจสิทธิ์ละกันนะครับที่สามารถตัดสินโทษนะครับพวกเผ่ามังกรฟ้าได้จึงทำให้เซนฟิกาแลนกาลิงนั้นตัดสินโทษนะครับเซนดอนคิโคเต้มาโยกาสนะครับให้ถูกประหารชีวิตในฐานะที่ช่วยเหลือคนนะครับในการจัดการเผ่ามังกรฟ้าจึงทำให้นะครับก็เป็นภาพที่สยองเหมือนกันนะครับที่คนทำดีนั้นไม่ได้ดีแล้วก็เป็นการจบไปนะครับของคนจากตระกูลฟิกาแลนนะครับที่มีการเปิดตัวมาก็เป็นไงกันบ้างครับสัปตอนนี้นะครับก่อนที่จะงดไป1เดือนนะครับเดือดสมการรอคอยหรือเปล่านะครับก็ต้องไปรอดูตัวเต็มอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้เนี่ยผมสรุปมาให้นะครับจากการแปลนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นมานิดๆหน่อยๆนะซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันอาจจะไม่ตรงทุกอันนะครับหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้มีครบนะครับทุกบททุกการพูดซึ่งก็ต้องรอดูตัวเต็มตอนหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับไอ้มังงะวันพีชในตอนที่ 1086 นี้และเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมอะไรอยากให้พูดคุยอะไรนะครับเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนที่ 1086 ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับจะพยายามนำเสนอทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนนั้นนะครับอยากให้พูดด้วยนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ